6 เหตุผลที่จะทำให้ผู้หญิงเขาไม่ชอบคุณ หรืออาจจะเคยชอบคุณแต่ก็เลิกชอบคุณ ผมขอเล่าเรื่องของผมเองแล้วกัน ไอ้เหี้ยแม่งแบบ พอนึกกลับไปแล้วแม่ง cringe เหี้ยๆเลยมึงแบบอะไรของมึงวะเนี่ย คือผมเคยคุยกับคนคนหนึ่งเอาเป็นว่าเขาอะชอบผมก่อนด้วยนะทั้งๆที่แบบคือตอนแรกอะผมชอบสาวคนหนึ่งเว้ยผมชอบ ผู้นางหญิงเด็กสาว A แล้วทีนี้เด็กสาว B เนี่ยเขาชอบผมคือผมชอบเด็กสาว A แต่เด็กสาว B ชอบผมทีนี้ผมจีบเด็กสาว A ผมจีบไม่ติดผมลบ blah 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 แล้วเด็กสาว B ก็แบบคอยให้กำลังใจคอยอยู่กับผมตลอดผมแบบเออเขาก็น่ารักดีนะอ่ะลองคุยกันหน่อยแล้วกันบูมพอผมคุยกับเด็กสาว B ไปใช่ปะนั่นนี่นู่นทุกอย่างมันดูดีมากเลยนะเรารักกันเราแบบมีความสุขนั่นนี่นู่นทุกอย่างเขาคลั่งรักผมมากเขาแบบ นั่นแหละไอ้เหี้ยพูด คลั่งรักอะนึกภาพออกใช่ปะทีนี้ เด็กสาว B เนี่ยเขาไปเป็นลีดสี นะครับของโรงเรียนช่วงนั้นมีเป็นช่วงกีฬาสี ทีนี้เขาซ้อมบ่อยเว้ยเราก็มีเวลาให้กันน้อยนะครับคุยกันหาแชทก็น้อยคอกันก็น้อยลงนะครับไปเที่ยวกันก็น้อยไม่ค่อยมีเวลาแถมโควิดก็แดกด้วยฉะนั้น มันก็แบบออกไปข้างนอกยากในช่วงนั้นนะมันก็เลยแบบ ห่างกันอะเออไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันเวลาไปโรงเรียนเนี้ยก็น้อยลงเหมือนกันเพราะว่าโควิดแดกไอ้เหี้ยมันไปโรงเรียนไม่ได้ฉะนั้นมันเจอกันน้อยลงนั่นนี่นู่นผมก็แบบ ตอนแรกเขาอะคลั่งรักผมมากเลยทีเนี้ยผมก็เริ่มแบบเออติดเขาเริ่มติดเขาแล้วเริ่มติดเขาเหมือนกัน แบบไม่ได้เจอกันนานอะมันก็แบบว่าเออคิดถึงนั่นนี่นู่นคิดถึงก็อยากเจออยากอยู่ด้วยแบบงุ้งงิ้งๆตอนแรกก็อ้อนๆน่ารักๆไปๆมาๆมันเริ่มเยอะเว้ยมันเริ่มแบบ เออคิดถึงอะบางทีผมเริ่มผมงอนเลยแบบเขากลับมาคุยได้ชั่วโมง2ชั่วโมงอย่างเงี้ย แล้วเขาก็นอนอะไรประมาณเนี้ยผมก็แบบ งอน เขาไม่บอกคิดถึงผมงอน เขาซื้อช็อกโกแลตมาง้อผมก็แบบขรึมๆหน่อยอะไรประมาณเนี้ย มัน <tsk> เอาเป็นว่านึกย้อนกลับไปแล้วแม่ง cringe ชิบหายเลย anyway ครับ พอไปๆมาๆอย่างเงี้ย จน ระยะหนึ่งอะคือมันผ่านไปได้ เกือบเดือนอยู่ด้วยคือตอนใน stage คุยอะคุยได้2เดือนแล้วมาคบกันอะคบกันได้13วันวันที่13ผมโดนบอกเลิก ทั้งๆที่แบบไปตอนปีใหม่เราไปเคาต์ดาวน์ด้วยกันไปเจอพ่อแม่เขาแม่เขาพาไปเคาต์ดาวน์นั่นนี่นู่นนะครับไป ที่โรงแรมนอนโรงแรมด้วยกันนอนคนละห้องนะผมนอนอีกห้องหนึ่งเขานอนอีกห้องหนึ่งนอนโรงแรมด้วยกันเคาต์ดาวน์ด้วยกันนอนคืนนั่นนี่นู่นทุกอย่างดูดีมากน่ารักมากกุ๊งกิ๊งมากแต่ทีนี้พอผมด้วยความที่แบบ มันประสบการณ์ใหม่ด้วยผมก็เริ่มติดเขามากๆมากๆๆๆๆๆเลยแหละไอ้เหี้ย แล้วทีนี้ผมก็เริ่มงอแงแบบเอออยากเจอคิดถึงอยากไปเที่ยวด้วยอยากพาไปนู่นนี่ไปนู่นนี่กันไปเที่ยวคิดถึงคิดถึงเพื่อน จนแบบ <coughs> วันหนึ่งเขาทนไม่ไหวเว้ยไอ้เหี้ย เขาส่งเพลง ไม่รู้ทำไม หากว่าลองได้คิดดูใจฉันไม่ได้รู้สึกเหมือนครั้งที่เราได้เจอกันเมื่อก่อนนั้น ทั้งๆที่เมื่อก่อนเขาคลั่งรักผมมาก จนกลายเป็นว่าเขาบอกเลิกผม แล้วเราก็เลิกกันในที่สุดนะครับ เหตุผลมาจากอะไร เพราะว่า ข้อแรกเลยนั่นก็คือ needy ครับ ภาษาอังกฤษคือ needy คือคุณแบบ คุณต้องการเขามากเกินไปอะคุณแบบ ไอ้เหี้ยมัน needy อะมันคุณดูแบบต้องการความรักจากเขา คุณขาดเขาไม่ได้ คือมันอาจจะดูน่ารักนะแบบเราขาดเธอไม่ได้ ถ้าไม่มีเธอเนี่ยเราอยู่ไม่ได้เลยนะ มันเหมือนจะดูน่ารักนะเว้ย แต่ความเป็นจริงแล้วแบบ ถ้าไม่มีกูแล้วมึงอยู่ไม่ได้ งั้นมึงก็ไม่ได้รักกูนี่ มึงก็แค่ต้องการกูเฉยๆ get เปล่ามันแบบไอ้เหี้ยมันก็ไม่ได้ดูดี มันไม่ใช่สิ่งที่ดีขนาดนั้นน่ะ แล้วแบบพอคุณเริ่มงี่เง่างองแงงเงี้ย ผู้หญิงมันก็จะเริ่มไม่ชอบคุณ มันจะมีเรื่องลึกหนึ่งเข้ามา มันจะแบบเขาเรียกว่า masculine energy กับ feminine energy เอาเป็นว่าเดี๋ยวมันจะลึกเกินไป ผมค่อยทำคลิปเรื่องนั้นแยกแล้วกันนะครับ เกี่ยวกับ masculine energy ต่างๆ นานา anyway พอคุณเขาเรียกว่าคุณ dependent น่ะ คุณแบบไม่สามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองอะ คุณต้องมีเขาตลอดอะ มันทำให้แบบความสัมพันธ์มันไม่ balance อะ เออ มันคุณขาดกันไม่ได้เกินไปอะ get เปล่า ทั้งๆที่แบบชีวิตคนเรามันต้องมีชีวิตส่วนตัวนะครับ แต่ละคนต้องมีชีวิตส่วนตัวนั่นนี่นู่น ฉะนั้นอย่าเป็นคนที่ needy นะครับ พยายาม รักเขารักได้ คิดถึงเขาคิดถึงได้ แต่ก็แบบให้มันพอดี เออ คิดถึงนะ นั่นนี่นู่น เดี๋ยวไปเที่ยวด้วยกันนะ โอเค หนูไม่ว่างไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเรา นั่นนี่นู่น ตอนนั้นนั่นนี่นู่นตอนหลังแล้วกันนะครับ เดี๋ยวนี่ไปจะทำนู้นทำนี้ อะไรประมาณเนี้ย คุณ get เปล่า ผมหวังว่าคุณจะเข้าใจที่ผมสื่อแล้วกัน อย่างที่สองนะครับคือคุณ เขาเรียกว่าเปิดเผยเกินไปอะ คุณแบบ ไม่มีความลึกลับเลยเลยอะ คุณเคยเห็นเคยได้ยินไหมพวกผู้หญิงที่มันชอบบอกว่าชอบคนที่เล่น IG แบบไม่ใส่รูปโปรไฟล์ไม่โพสต์รูปเลยเลย ปิดแอปเป็น private คนฟอลไม่ถึง100อะไรประมาณเนี้ยมันแบบอุ๊ยลึกลับจังน่าค้นหา คุณแบบคุณไม่น่าค้นหา ข้อ2คือคุณไม่น่าค้นหา มันอาจจะ ดูปัญญาอ่อนแล้วก็ดูน่ารำคาญหน่อยคือสำหรับผมผมโคตรรำคาญเลยอะค้นหาควยอะไรวะไอ้เหี้ยปัญญาอ่อน <chuckles> คืองี้เอาเป็นว่าคือมันจะทำให้เขาเบื่อเว้ยถ้าคุณแบบ บอกว่าคุณทำอะไรบ้างวันนี้คุณทำอะไรบ้างคุณตื่นนอนกี่โมงคุณกินข้าวอะไรบ้างคุณทำยังไงบ้างคุณทำอย่างงี้ทำอย่างงี้ทำอย่างงี้ตลอดคุณบอกเขาทุกอย่างมันทำให้แบบ เขาจะเบื่อเว้ยเขาจะไม่มีความคิดอะไรเลยคือผู้หญิงอะชอบอย่างหนึ่งคือเขาชอบคิดไปเอง ทุกเรื่องเลยเขาชอบคิดไปเองอย่างเช่นถ้าสมมุติคุณบอกว่าคุณตื่นมาตี 4เงี้ยแล้วคุณก็ทักไปแบบว่า Morning ค่ะเดี๋ยวพี่ไปทำงานก่อนแล้วนะคะ อย่าลืมกินข้าวด้วย จุ๊บๆ <chuckles> อะไรประมาณเนี้ยเขาจะแบบเขาตื่นพอเขาตื่นมาเขาเห็นข้อความปุ๊บเขาแบบอุ๊ยตื่นมาตี 4ตื่นตั้งแต่ตี 4เลยเหรอวะ ทำงานเหี้ยอะไรวะตอนตี 4เฮ้ยแต่เขาก็ไม่ได้มีงานประจำด้วยเฮ้ยเขาทำงานเหี้ยอะไรวะหรือเขาเป็นหนุ่มธุรกิจเฮ้ยหรือว่าพ่อเขาแบบพ่อเขารวยมากเขาทำธุรกิจเหรอเฮ้ยทำธุรกิจอะไรอะหรือว่าจะเป็น เจ้าของแบรนด์ทำแบรนด์เสื้อผ้าหรือเปล่าเขาชอบแต่งตัวนี่เฮ้ยหรือเขาทำอย่างนู้นเฮ้ยเขาทำอย่างงี้เฮ้ยๆๆๆ ผู้หญิงจะชอบคิดไปเองนะครับ อะไรประมาณเนี้ยหรือถ้าคุณดูอย่างแบบพอคุณจะนอนอะสัก5ทุ่มเที่ยงคืนเงี้ยคุณแทนที่คุณจะบอกว่า ฝันดีค่ะเดี๋ยวไปนอนแล้วนะคะอันนี้ก็คือธรรมดาทั่วไปใช่เปล่าถ้าคุณบอกว่า ฝันดีค่ะเดี๋ยวพี่ไปทำงานก่อนนะคะ นอนห่มผ้าด้วยบ๊ายบายอะไรประมาณเนี้ย เขาจะแบบเฮ้ยเหี้ย5ทุ่ม 5ทุ่มไปทำงาน ทำงานเหี้ยอะไรอีกวะ ตอนเช้าตี4มึงก็ทำงาน5ทุ่มมึงก็ทำงานแล้วมึงจะนอนกี่โมงเนี่ยเฮ้ย จริงเปล่าเนี่ยทำงานอะไรอะคือคุณอาจจะบอกว่าคุณทำงานแต่คุณไปนอนก็ได้ <chuckles> อันนี้ก็เรื่องของคุณนะแต่ anyway ครับคือเขาจะเริ่มแบบคิดไปเองเขาจะเริ่มสร้างสถานการณ์นั่นนี่นู่นสถานการณ์ ต่างๆนานาอะไรประมาณเนี้ยหรือถ้าคุณแบบว่า คุณออกกำลังกายคุณหุ่นดีอย่างเงี้ยแล้วเขาถามว่าเฮ้ยทำไมคุณหุ่นดีขนาดเนี้ยแล้วคุณบอกว่าอ๋อเนี่ยนะเล่น bench press นะเล่น deadlift ด้วยเนี่ย push pull leg เราทำอย่างงี้ทำอย่างงี้กินโปรตีนเท่านี้กินโปรตีนเท่าเนี้ยเขาจะแบบเอ๊ะไม่ได้สนใจอะถ้าคุณ <chuckles> แต่ถ้าคุณบอกว่าอ้าวก็แค่วิดพื้นบางทีเขาจะแบบเฮ้ยแค่วิดพื้นได้ขนาดนี้เลยเหรอเฮ้ยไอ้เหี้ย genetic ดีนะเนี่ยอะไรประมาณเนี้ยเขาจะเริ่มคิดไปเองนั่นนี่นู่นมันจะเริ่มแบบน่าค้นหาต่างๆนานาหวังว่าจะเข้าใจนะ ประมาณนี้แหละครับ ข้อที่3อันนี้คือคุณน่ะเขาเรียกว่าคุณไม่ present คุณไม่อยู่กับปัจจุบันยังไง สมมุติว่าคุณไปเที่ยวกับผู้หญิงคุณไปเที่ยวกับแฟนของคุณไปเที่ยวกับสาว คุณคนคุยของคุณนะครับแล้ว คุณก็คุยกันนั่นนี่นู่นอะนั่งสวนสาธารณะแล้วก็คุยกันแบบเออนี่นะเราไปดูหนังเรื่องนี้มาแล้วเราก็นั่นนี่นู่นอันนี้คือผู้หญิงกำลังเล่าอยู่นะแล้วคุณแบบคุณอาจจะไม่ได้สนใจคุณอาจจะแบบมองแมวอยู่เฮ้ยแมวน่ารักดีแล้วคุณกำลังคิดถึงเรื่องงานอะที่คุณงานที่คุณทำอยู่ ทีนี้คุณไม่ฟังเขาอะ อะคุณลองนึกภาพกลับกันถ้าคุณเล่าอะไรสักอย่างเนี่ยแล้วเขาไม่สนใจอะเขาไม่ฟังคุณเขาไม่สนใจแล้วเขาก็แบบฮะๆอะไรนะ ฮะอะไรนะอ๋อเล่าใหม่หน่อยสิ เก็ตเปล่ามันก็รู้สึกแย่อะมันรู้สึกไม่ดีอยู่แล้วอะทีเนี้ยถ้าคุณเป็นอย่างเงี้ยบ่อยๆอะเขาก็ไม่ชอบคุณแน่นอนเว้ยไอ้เหี้ยฉะนั้นควรจะมี สติสัมปชัญญะอยู่กับปัจจุบันนะครับถ้าคุณอยากฝึกนะครับคือเป็นการนั่งไปนั่งสมาธิ อันนี้คือจะช่วยได้อยู่นะครับ ฉะนั้น เป็นคนที่อยู่ใน present ข้อ4คือคุณน่ะหุ่นไม่ดีไม่ว่าจะเป็นอ้วนหรือผอมเกินไป คือ ไอ้การที่คุณอ้วนหรือผอมเกินไปเนี่ย มันแย่แล้วแต่ว่าก็ไม่เท่าไรเทียบกับการที่คุณพยายามถ้าคุณอ้วนแล้วคุณกำลังออกกำลังกายอยู่พยายามออกกำลังกายอยู่แล้วเขาเห็นอะเขาจะเริ่มแบบเออไอ้นี่ดูแลตัวเองนะ สนใจในการพัฒนาตัวเองนะอันนี้คือถือว่าดีเว้ยถ้าคุณผอมเกินไปอย่างเงี้ยแต่คุณแบบเล่นเวตกินโปรตีนนั่นนี่นู่นพยายามพัฒนาตัวเองอยู่อันเนี้ยมันจะแบบ มันพอรับได้แต่ถ้าคุณแบบอ้วนแล้วคุณก็ปล่อยเพละแล้วคุณไม่สนใจอะไรเลย อย่างเงี้ยแม่งแบบ เอ เป็นผมผมก็ไม่โอเคนะถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณอ้วนแล้วคุณแบบไม่สนใจอะไรเลยอะผมก็บ๊ายบายเราอาจจะอยู่ด้วยกันไม่ได้นะครับใครชอบก็โอเคก็ผมก็ยกให้แล้วกันนะครับผม ไม่ใช่ทาง อะไรประมาณนี้คือมันมีคนที่เขาแบบว่าเขาอ้วนและเขารับได้และเขาชอบที่เขาอ้วนอย่างเช่นพี่จอร์จ จอร์จรับทราบโปรดักชั่นเขาเคยอ้วนแล้วเขาก็ไปผอมเขาหุ่นดีแล้วแต่เขาไม่ชอบที่เขาหุ่นดีเขาแบบกูไม่ชอบหุ่นนี้ว่ะกูชอบอ้วนกูอยากอ้วนกูชอบกิน แล้วเขาก็กลับไปอ้วนแล้วเขาก็แบบ ไม่ได้อ้วนขนาดนั้นแต่แบบนะมีน้ำมีนวลนั่นนี่นู่นคือเขาชอบเขาโอเคเขาอันนี้คือผม respect มากนะเว้ยถ้าคุณโอเคอะผมโอเคเลยแบบผม respect ถือว่าเราคุยด้วยกันได้แต่ถ้าคุณเป็นคนที่อ้วนแล้วคุณแบบว่าบ่น คุณบ่นนะคุณอยากนะคุณอยากผอมคุณอยากหุ่นดีแต่คุณบ่นว่าทำไมเขาไม่ชอบกูที่ นิสัยของกูวะทำไมเขาต้องแบบชอบคนที่หุ่นดีก็กูอ้วนแล้วทำไมก็อ้วนก็เรื่องของกูดิก็กูชอบแบบเนี้ยแต่จริงๆคุณไม่ได้ชอบคือคุณอยากหุ่นดีแต่คุณแค่ขี้เกียจอันเนี้ยอย่าอ้างไอ้สัตว์นะครับปัญญาอ่อน คือถ้าคุณอ้วนแล้วคุณออกกำลังกายอันเนี้ยโอเคแต่ถ้าคุณอ้วนแล้วคุณไม่ออกกำลังกายเลยไม่พยายามพัฒนาตัวเองเลยแล้วคุณก็ไม่ชอบที่คุณอ้วนอย่างเงี้ย ผู้หญิงไม่มีทางชอบคุณนะครับเขาจะแบบ เขาเรียกว่า เลเวลของความน่านับถือของคุณอะแม่งต่ำลงเหี้ยๆเลยนะครับ ข้อที่5คล้ายๆกันก็คือ ความจนนะครับคือถ้าคุณจนอะยังไม่เท่าไหร่แต่ถ้าคุณจนแล้วคุณไม่สนใจอะไรเลยอะอันเนี้ยอีกเรื่องนึงเก็ตเปล่า อันที่1คือคุณจนแต่คุณพยายามที่จะพัฒนาตัวเองคุณหางานทำคุณพยายามสร้างธุรกิจคุณทำนู่นทำนี่อันนี้แบบคุณมีเป้าหมายในชีวิตคุณมีเป้าหมายที่จะรวยแล้วคุณก็พยายามที่จะสร้างมัน อันเนี้ยน่าสนใจน่านับถือน่าทำความรู้จักแต่ถ้าคุณเป็นคนที่จนแบบไม่มีเหี้ยอะไรเลยกัดก้อนเกลือกินนอนไปวันๆแล้วคุณก็แบบ ก็แล้วไงกูก็ไม่สนใจอะไร ก็ชีวิตก็ดีนะกูก็ไม่ได้อะไรมากกูก็นอนเล่นไปวันๆเล่น TikTok ไปวันๆอะไอ้เหี้ยเป็นคุณคุณแบบอยากอยู่กับคนแบบไหนอะ ถ้าคุณเป็นคนแบบ จนแล้วคุณก็ไม่พยายามที่จะหาเงินด้วยไม่พยายามที่จะพัฒนาตัวเองด้วยมันแบบ ไอ้เหี้ยคุณไม่มีอนาคตเลยนะเว้ยคุณจะเอาเงินเลี้ยงดูเงินไหนมาเลี้ยงดูลูกในอนาคตน่ะ คุณจะเอาเงินไหนไปเลี้ยงดูพ่อแม่คุณอะคุณจะเอาเงินไหนไปเลี้ยงดูเขาอะเก็ตเปล่า ฉะนั้นแบบ คุณควรที่จะพยายามศึกษาในการ เพิ่มความรู้ในการทำเงินไม่ว่าจะเป็นการทำงาน ประจำ นะครับในการเอาเงินเบื้องต้นแล้วก็ศึกษาอ่านหนังสือในการทำธุรกิจ ศึกษานั่นนี่นู่นหรือคุณจะไปเป็นหมอก็ได้เป็นเภสัชเป็นเหี้ยอะไรได้ของคุณเรื่องของคุณเลยถ้าคุณจนแต่ว่าคุณพยายามที่จะหา แม่งดีมากๆแต่ถ้าคุณจนแล้วคุณแบบปล่อยเขลอะไม่ทำเหี้ยเลยเขลอะเลยอะคุณนึกภาพออกไหม นั่นแหละครับไม่มีใครเขาชอบคุณหรอก สุดท้ายนะครับอันที่6คือคุณไม่ดูแลตัวเองนะครับเหมือนกับการออกกำลังกายเลยเว้ย อย่างผมเองอะในสมัยก่อนตอนม.2 ม.3 ผมไม่ทากันแดดเลยผมใช้ cleanser ที่มันแบบ cleanser ตามเซเว่นอะไอ้เหี้ยที่มันเป็นแบบ ผมพูดชื่อเขาได้ไหมไม่ได้หรอกที่มันมีเม็ด scrub ด้วยอย่างเงี้ยเอามา scrub หน้าหน้าผมก็พังหนักกว่าเดิมไม่ทาครีมกันแดดหน้าคล้ำมีกระมีฝ้าสิวก็หนักแม่งแบบโอ้บางทีไม่ทากันแดดไม่ทากันแดดไม่พอไม่ล้างหน้าด้วยไม่ล้างหน้าด้วยโฟมอะใช้แค่น้ำเปล่า อย่างเงี้ย แม่งเหี้ยมากเว้ยอย่างน้อยนะคุณควรทากันแดดใช้ cleanser ที่มันแบบ pH 5.5 ให้มันแบบเหมาะต่อสภาพผิวคุณอะไรประมาณเนี้ย คุณควรดูแลตัวเองเว้ย เพราะแบบถ้าคุณมีสิวเต็มหน้าอย่างเงี้ยมีกระมีฝ้าหน้าหมองคล้ำใครเขาจะอยากชอบใครเขาจะชอบคุณอะมันก็ดูไม่ดีถูกเปล่า มันแบบ ไม่รู้อะไอ้เหี้ยเป็นผมผมเองผมก็ไม่ชอบขนาดผมเองผมยังไม่ชอบตัวผมเองเลยไอ้เหี้ยผมถึงต้องพัฒนาตัวเองคือผมเปลี่ยนแปลงไม่ใช่แค่เพราะว่าผู้หญิงนะเว้ยผมเปลี่ยนแปลงเพราะว่าแน่นอนผมอยากให้ผู้หญิงชอบผมผมอยากแบบ เขาเรียกว่า attract ต่อผู้หญิงอะดึงดูดผู้หญิงแต่แน่นอนครับผมไม่ชอบสิ่งที่ผมทำอยู่ผมไม่ชอบที่หน้าผมมีกระมีฝ้าหน้าหมองคล้ำผมไม่ชอบที่มีสิวฉะนั้นผมเลยต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองพัฒนาให้มันดูดีขึ้น การที่คุณแบบไม่พัฒนาตัวเองอะไม่ดูแลตัวเองมันแบบไอ้เหี้ยมึงแม่งดูสกปรกอะเออนึกภาพออกเปล่ามันดูสกปรกทั้งๆที่คุณอาจจะสะอาดก็ได้แบบอาบน้ำทุกวันนั่นนี่นู่นทุกวันแต่ว่ามันดูสกปรก <chuckles> นะครับหวังว่าจะเข้าใจประมาณนี้แหละ ก็นะครับคุณคิดเห็นอะไรยังไงนะครับลองเม้นต์บอกกันไว้ได้นะครับผมหวังว่า คุณจะเข้าใจผมหวังว่าคุณจะเก็ตสิ่งที่ผมสื่อนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างสำคัญนะเว้ยมันค่อนข้างแบบมีประโยชน์อะมากๆจริงๆ <chuckles> มันพัฒนาชีวิตคุณได้ ถ้าคุณนั่นนะไม่มีความคิดเห็นไม่ตรงกับผมยังไงเม้นต์บอกไว้ได้นะครับเดี๋ยวผม จะไปพูดคุยด้วยนะครับประมาณนี้แล้วกันฝากไลก์ Subscribe ไว้ด้วยนะครับบ๊ายบาย